สวัสดีครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ อันนี้ DJI Mavic Air ทู เอส นะครับ ของคุณวาวนะครับผมก็คุณวาวให้เราแกะกล่องนะครับ ชาร์จแบตให้เลยนะครับผมลำนี้ก็เดี๋ยวคุณวาวจะเอาลูกค้าเก่านะฮะเอาลำเก่ามา turn ตีราคาแล้วเราก็ เอาลำใหม่ไปนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับ Air ทู เอส นะครับ กล้องเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนะครับผมในระบบกันชนนะครับ โอเคของใหม่นะครับ แกะกล่องเดี๋ยวเราจะแกะกล่องนี่ชุด combo เห็นไหมครับ นี่ แกะกล่องนะครับ ชาร์จแบตไว้ให้ลูกค้านะครับ อืม โอเค นี่ โอเค อึ๊บ นี่ เราแกะกล่องของใหม่นะครับ แกะให้ลูกค้าชาร์จแบตอัปเดตมาให้ลูกค้ามาถึงจะได้แนะนำการใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ข้างในก็เป็นตัวลำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างนั้นนะทำให้อยู่ในคลิปตั้มมอเตอร์ช็อปอยู่แล้วครับใน YouTube ลองไปดูได้ อันนี้เราให้ดูว่าเราแกะกล่องของใหม่ให้ลูกค้านะ โอเคนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับตั้มมอเตอร์ช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ จะเอาลำเก่ามา turn ซื้อของใหม่ลำมือสองสอบถามได้เลยนะครับผม ขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ